You're my masterpiece. Oh yeah. You're my masterpiece.
ทีหนึ่ง
พี่เบนขอ quote ที่ awesome ที่สุดหนึ่ง quote ค่ะ
สู้ๆนะครับ ไม่มีอะไรที่เราทำได้หรอกครับ
เจ็บแล้วทน เอ้ย เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทน คือคนแข็งแรงครับผม
อ่ะ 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 อ่ะ
เฮ้ย
ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน แต่ถ้ามีหมอนผมนอนแน่ ผมนอนนะ
นอนตลอด ที่หลับเหรอ ถึงวันนี้จะลำบาก พรุ่งนี้ลำบากเหมือนกัน
ลำบากด้วยเหมือนว่า
เราเสมอ ใช่
ทุกปัญหามีทางเข้าเสมอครับ
มาเร็วๆวะเร็วๆ
เข้าไงคือถ้าปัญหาไม่เข้ามาหาเราสักทีอะเราไม่ต้องรอ
มาแบบ อืม
เพราะปัญหามีทางเข้า
อ่าแล้วออกไหม
ออกได้อยู่ที่ว่าหาเจอไหม บางปัญหาจะไม่มีไม่มีทางออก เออบางทีมันวันเวไง
อืม
ตอนนี้ก็ดูมีปัญหา
ใช่
เออ
ถ้าคนอื่นเขาทำได้ ผมก็ให้เขาทำไป
เออ ก็ทำไป
We go on you go on we go now go ไปไหน
ครับผมก็งานอดิเรกของผมก็คงจะเป็นการออกกำลังกายครับผมเพื่อที่จะได้หุ่นฟิตแล้วก็แข็งแรงมีแรงเต้นตามพี่ๆทันครับผม และหุ่นผมเนี่ยก็จะ awesome เย่
ผมน่าจะเป็นการแต่งเพลงครับ เพราะว่า เฮ้ย มีสาว มามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพราะว่าเตอร์เนี่ยยังเราจบประโยคกันเพราะว่าเตอร์เนี่ยการแต่งเพลงเตอร์ก็เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า ครับ ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการได้ถ่ายทอดอารมณ์ตัวเองนะตอนนั้น แล้วก็ส่งทุกอย่างผ่านออกมาในเสียงเพลงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่คิดว่าน่าจะ awesome มากกว่าเพื่อนๆเยอะ
ผมผมน่าจะเป็นการร้องเพลงครับผม เพราะว่าคือแซมอ่ะไม่ได้มีพรสวรรค์ด้านร้องเพลงมาก่อน แล้วแบบว่าแบบร้องเพลงไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยคือแซมแบบฝึกหนักมาก แล้วก็สามารถแบบว่าแตะ high note ได้สูงขึ้น คือเรื่องร้องเพลงอ่ะผมค่อนข้างมั่นใจเลยคนอื่นอาจจะต้องพยายามมากกว่านี้
ว้าว
ของานอดิเรกที่คิดว่า awesome ที่สุดค่ะ
น่าจะเป็นเต้น แล้วก็ตีลังกาครับ คือผมคิดว่าผมเก่งที่สุดครับ เพราะว่าผมฝึกมานานกว่าเพื่อน มีโอกาสได้ไปเรียนกับเพื่อนๆ แต่ว่าดูแววแล้วไม่น่ามีใครตีได้เก่งครับผม
น่าจะเป็นการคิดคอนเทนต์ TikTok การโพสต์คอนเทนต์ต่างๆ ที่มาจากตัวตนเราจริง ๆ อาจจะเป็นด้านความรู้หรือว่าตลกอะความรู้อาจจะไม่ค่อยมีความตลกไลฟ์สไตล์ เวลาเราโพสต์ไปบางทีคนก็แบบอาจจะชอบเห็นตัวตนเรา แล้วก็เพิ่ม engage ให้ตัวเองได้
ถ้าของพีเป็นเล่นบาสครับ เพราะว่าพีเป็นนักกีฬาจังหวัดมาก่อน แล้วก็
แพ้ผมนะ
เคยแข่งได้แชมป์จังหวัดด้วย ก็ผมก็ท้าให้ห้าคนด้านหลังแข่งกับผมได้เลย
คุณแพ้ผม คุณแพ้ผม
แต่คุณล้มแต่คุณล้ม
แต่ผมล้ม
คุณล้มแล้ว
ผมล้มแล้วคุณอึ้งไง ผมใช้จังหวะปึ๊บเข้าเลยไง
เข้าเป็นบอลเลยอะ
จ๋าไป
ดวงตะวัน ออกกำลังกายเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
สร้างกล้ามเนื้อไง
อะไรไม่เห็น awesome ตรงไหนเลยของใคร
อะไรทำอะไร คือโหกเวกโวยวายเขาแต่งเพลงอยู่
ไม่
เสียสายตาผมยิ่งไปถ่ายที่
เฮ้ย ไม่ต้องเถียงกัน ฟังเอสเขาก็บอกอยู่ว่าทุกคน born to be awesome อ่ะ หยิบ เกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเองนะครับ hobby ใครเนี่ย มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแล้วไม่มีใครเก่งไปกว่าใครหรอก
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นชนครับ
มาดิมา
Born to be
อร่อยเนาะ
สดชื่นอ่ะ
Born to be awesome.